สำหรับเรื่องดีมากในวันนี้นะคะเราจะคุยกันเกี่ยวกับการป้องกันตัวเราเองจากภัยเงียบที่เรากำลังเจอกันมากขึ้นเรื่อยๆด้วยพฤติกรรมของเราก็ดีเรื่องอาหารเราก็ดีนะครับปัจจุบันนี้ก็มีนักวิจัยในการที่จะหานวัตกรรมในการจะช่วยให้เรานั้นพ้นจากภัยเงียบต่างๆนานาเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงมีแขกรับเชิญ2ท่านนะครับท่านหนึ่งนั้นคือดร.ปิยนาถสอนชัยท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท TST Health นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนั้นก็คือคุณประภัสสรนะคะรักถาวรเป็นนักวิจัยชำนาญการเฉพาะทางค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอดร.ปิยนาถก่อนเลยนะครับว่า DCL
ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์อะไรคะ
ค่ะ DCL เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ค่ะ
ที่ต่อยอดมาจากงานวิจัย แล้วก็เราก็อยู่ภายใต้ศูนย์บ่มเพาะธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำงานร่วมกับบริษัท TST Health ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือหลังจากที่ไต่จบปริญญาเอกเนี่ยเราก็มาเลือกงานวิจัยเพื่อจะสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมา 1 ผลิตภัณฑ์ก็คือ
ค่ะ
DCL ค่ะ
ค่ะมันช่วยอะไรคะ
จริงๆ มุ่งเน้นในการแก้ปัญหาเรื่องลดคอเลสเตอรอลในระดับเลือดค่ะ
อ๋อค่ะ
ในเลือดค่ะ
อ๋อคอเลสเตอรอลนี่คือปัญหาใหญ่ของการที่เราจะเป็นโรคอะไรหลายโรค
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ปัจจุบันมีโรค
นะคะ
NCD
ค่ะ
ค่ะ
อะไรคะ
ก็คือโรคที่เกิดจากพฤติกรรมค่ะ
เอาล่ะทีนี้ในการค้นคว้านะคะทำไมถึงต้องเป็นข้าวโพดม่วงนี่คะ
อ๋อค่ะ เนื่องจากว่าต้องขออนุญาตย้อนไป 8 ปีก่อนหน้านี้ค่ะ ที่เราได้มีการร่วมวิจัยกับท่านอาจารย์โชคชัยเอกทัศนวรรณแกเป็น
ค่ะ ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านของการพัฒนาสายพันธุ์ของข้าวโพดม่วง
ค่ะ
ในครั้งนั้นเนี่ยเราตั้งใจเพื่อที่จะพัฒนาเหมือนข้าวโพดม่วงเนี่ยให้เป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระในประเทศไทยที่มีความปลอดภัยสามารถที่จะผลิตได้ในประเทศไทยเพื่อที่จะเป็นการลดการนำเข้าของสารในกลุ่มนี้จากต่างประเทศค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการศึกษามาเรื่อยๆ ตั้งแต่การสกัดนะคะ การทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพเนี่ยจนให้เราได้ทราบถึงอีกหนึ่งคุณสมบัติที่มันมีความสำคัญมากๆเลยคือคุณสมบัติในด้านของการลดคอเลสเตอรอลค่ะ
ค่ะเขามีอะไรในตัวเขาเหรอคะเขาถึงทำตรงนี้ได้
ค่ะ เนื่องจากสารข้าวโพดม่วงตัวนี้นะคะ เป็นข้าวโพดม่วงที่เราใช้เนี่ย KPSC 903 และ 1901 เป็นสายพันธุ์ที่เราคัดเลือกแล้วค่ะว่ามีปริมาณสารแอนโทไซยานินสูงที่สุด
ค่ะ
ซึ่งเทียบเท่ากับเบอร์รี่นะคะ สารแอนโทไซยานินขออนุญาตขยายความนิดนึง เป็นสารสีจากธรรมชาติค่ะ
ค่ะ
ที่มีประสิทธิภาพสูงในการที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระ ในขณะเดียวกันค่ะ สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาลดคอเลสเตอรอลในที่เป็นในส่วนของไขมันไม่ดีนะคะ ในร่างกายของเราได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยกลไกที่มีความปลอดภัยค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเรานำเอาข้าวโพดม่วงเนี่ยมาใช้ในการทำเป็นอาหารเสริมเนี่ยนะคะ คุณสมบัติที่มีอยู่เนี่ยมันทำให้อาหารเสริมเนี่ยแก้ปัญหาอะไรได้บ้างคะ
ตอบโจทย์แรกเลยก็คงจะเป็นเรื่องการปัญหาของการ มีคอเลสเตอรอลที่สูงในเลือดของคนปัจจุบันนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะมันยังช่วยเนื่องจากมันมีสารสำคัญอื่นๆอีก13รวมแล้ว13ชนิดก็อาจจะช่วยในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
การให้โปรตีนหรือว่าการทำให้ไม่อ่อนเพลียในตอนเช้าอะค่ะ
เอาละครับ ถ้าเช่นนั้นขอถามกลุ่มเป้าหมายสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าอาหารเสริมนะคะ DCL ตัวเนี้ยมีคุณสมบัติดังกล่าวเนี้ยใครบางคันที่น่าจะรับประทาน
ก็คงจะเป็นกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีปัญหาคอเลสเตอรอลสูงในระดับที่เกินมาตรฐานก็คือ200มิลลิกรัมต่อ DCL
เกิน 200อ่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็นอกนั้นก็คือบุคคลที่รักสุขภาพก็สามารถทานได้ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องมีปัญหาคอเลสเตอรอล
ใช่ค่ะไม่จำเป็นค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่แก้แต่มันป้องกัน
มันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โดยการมุ่งเน้นปัญหาหลักก็คือแค่เรื่องคอเลสเตอรอลแต่ว่าโดยทั่วไปก็คือเหมือนอาหารเสริมทั่วไปค่ะ
อาจารย์ยืนยันนะไม่ใช่ยา
ไม่ใช่ค่ะ
เพราะบางคนเนี่ยชอบมองอาหารเสริมเป็นยาแต่นี่ไม่ใช่ยา
ยืนยัน ไม่ใช่ยาค่ะ
นะคะ รับประทานยังไงคะ
การรับประทานค่ะถ้าสมมุติมีปัญหาเรื่องสุขภาพอย่างที่บอกไปแล้วก็คือรับประทานวันละ2เม็ด ก็คือ1ก่อนนอนก่อนอาหารมื้อเช้าแล้วก็ก่อนนอนเพราะว่าการสังเคราะห์ของคอเลสเตอรอลเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงกลางคืนค่ะเราก็เลยต้องคุมไว้แต่ว่าสำหรับท่านที่ต้องการดูแลสุขภาพทั่วไป
อ๋อค่ะ
ก็แค่1วันละ1เม็ดก่อนนอนค่ะ
ก่อนนอนก็พอแต่ถ้าเกิดว่าจะเข้มหน่อย
ใช่ค่ะ ค่ะก็คือกลุ่ม24ชั่วโมงค่ะ
ทีนี้มันเป็นอาหารเสริมถามนิดหนึ่ง
ค่ะ
บางคนก็ชอบเร่ง นะฮะ
อืม
ขอเช้า2เย็น2หรือทีหลังอาหารถ้าสมมติรับประทานเยอะมีปัญหาไหมคะ
จริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปเร่งหรือว่าต้องทานเพิ่มเพราะว่า อาหารทุกประเภทมีคุณค่าประโยชน์ของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นร่างกายก็ต้องการไขมันบ้างบางส่วนฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปบล็อกหรือว่าไปทำให้ไม่เกิดไขมันเลยค่ะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
มองว่ายังไงก็ไม่จำเป็นต้องไปเร่งหรือว่าไป ทานให้ปริมาณมากเกินไปค่ะ
วัสอนครับ
ค่ะ
เรามีวัตถุดิบเพียงพอในการที่จะ ขานรับความต้องการของประชาชนไหมครับ
ในจุดตรงนี้เนี่ยเพียงพอแน่นอนค่ะเพราะว่าอย่างท่านอาจารย์โชคชัยอะค่ะก็เป็นอาจารย์ที่ณตอนนี้เนี่ยก็คือมีการแจกจ่ายสายพันธุ์ให้มีการเพาะปลูกในส่วนของข้าวโพดม่วงตัวนี้
ค่ะ
ก็โดยมหาลัยเกษตรนะคะมุ่งเน้นเพื่อที่จะเหมือนสร้างอาชีพให้กับกลุ่มเกษตรกรด้วยและสามารถที่จะนำเอา วัตถุดิบทางการเกษตรนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ช่วยทั้งคนที่มีปัญหาแล้วก็ช่วยทั้งเกษตรกรได้ด้วยกัน มาวันนี้มีอะไรพิเศษให้กับคนที่ฟังแล้วสนใจบ้างไหมคะ
ค่ะสำหรับผู้ชมทางบ้านที่ได้ชมรายการนี้นะคะก็คือ โปรโมชั่นดีๆของเราก็คือวันนี้ซื้อ DCL ผลิตภัณฑ์ DCL 2 กระปุกเราแถมให้1กระปุกปกติราคา 4,500 บาทเราลดเหลือราคาเพียงเซตละ 3,000 บาท
3,000 บาทได้3กระปุกนะคะ
ค่ะใช่3กระปุกค่ะ
ก็แปลว่ากระปุกละพัน
ค่ะใช่ค่ะ
กระปุกหนึ่งเนี่ยมีกี่เม็ดคะ
30แคปซูลค่ะ
30ถ้าเรากิน วันละ2ก็ได้15วัน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็น45วันในราคา
ใช่ค่ะ
3,000 บาท
ค่ะ
นะคะ เขาจะต้องติดต่อไปที่ไหนยังไงคะ
เราจะมีเบอร์หรือว่าถ้าสมมุติเป็น LINE ก็จะเป็น Line @dclku
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เบอร์ 092-495-4498 ค่ะเป็นเบอร์
ค่ะโอเคนั่นเบอร์โทรศัพท์นะคะขอย้ำอีกทีค่ะว่าให้ราคาอย่างไรได้กี่เม็ดอะไรยังไงคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้โปรโมชั่นของ DCL ก็คือซื้อ2แถม 1ในราคาเพียงเซตละ
ค่ะ
3,000 บาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทั้งหมดได้90เม็ด
ค่ะ
ทานได้45วัน
ค่ะ
นะคะย้ำเบอร์อีกทีค่ะ
092-495-4498 ค่ะหรือ Line @dcl@ku ค่ะ
เอาละค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะเอาละค่ะถ้าใครต้องการอยากจะดูแลสุขภาพของตัวเองให้พ้นจากภัยเงียบจากพฤติกรรมและการกินอาหารนะคะก็รีบโทรกันเข้ามาค่ะแล้วเราจะพบกันในรายการเรื่องลับมากที่ในช่องทีวีช่อง 22 บ่าย 2:10 น.จันทร์ถึงศุกร์นะคะวันนี้เรา3คนและทีมงานลาก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ